สวัสดีครับ วันนี้พบกับเก๋อารยะอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอ คันนี้เลยนะครับ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ E Prerunner Plus ปี สองพันสิบเจ็ด มาดูกันเลยครับว่ารถคันนี้สวยใสขนาดไหน ตามผมมาเลยครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะไม่ใช่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ถัดมาเป็นกระจังหน้า กระจังหน้ามาพร้อมโลโก้ขนาดใหญ่ของ Toyota ไฟหน้าด้านซ้ายก็ยังสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับกันชนหน้าสวยตามสไตล์ของ Toyota ตัวนี้ยังไม่ได้เช้งหน้าใหม่นะครับ เป็นโฉมสุดท้ายอยู่ ถัดมาฝั่งซ้ายเริ่มจากล้อหน้า ล้อหน้าจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปดสำหรับรถคันนี้นะครับเราจัดทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราใส่ยางขอบ สิบแปด มาให้ ถัดมาเป็นกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัว มือเปิดเป็นแบบโครเมียม ประตูด้านซ้ายยังสวยงามไร้ริ้วรอย แคปผิวยังบางๆอยู่ ยังไม่ได้ทำสีนะครับกระบะ ฝั่งซ้ายบางๆ ผิวแห้งๆ ถัดมาเรามาดูในส่วนของด้านท้ายของ Revo คันนี้ Revo คันนี้จะมีโลโก้ Toyota Revo อยู่ฝาท้าย พิเศษมือเปิดท้ายเป็นโครเมียม พร้อมกล้องถอยในตัว นี่คือข้อเด่นของ E พัทนะครับ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะไม่มีกล้องถอย โดยรวมแล้วผมว่า Revo คันนี้สวยงามลงตัวตามสไตล์ของผู้ที่ต้องการรถกระบะบรรทุกไว้ใช้งาน เรามาดูห้องโดยสารด้านในกันเลยครับ เริ่มจากแผงประตูนะครับ แผงประตูนี้สำหรับ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ E Prerunner คันนี้จะต่างจากตัว J พัทถ้าตัว J พัทแผงประตูจะเป็นสีดำทั้งหมด ถ้าตัว E Prerunner Plus จะมีแถบสีเงินบุด้วยผ้าสีน้ำตาลลงที่ซอฟแขน มือเปิดด้านในเป็นแบบโครเมียม กระจกออโต้ฝั่งคนขับ central lock และก็ที่ปรับกระจกสามารถพับกระจกได้นะครับคันนี้เบาะนั่งเป็นแบบเบาะนั่งธรรมดายังไม่ใช่เบาะไฟฟ้า มาด้วยผ้าสีน้ำตาลเดินด้วยด้ายสีขาวสลับสีน้ำตาลเข้มนะครับสำหรับพวงมาลัยคันนี้พวงมาลัยจะมาแบบ multifunction รับโทรศัพท์ได้ปรับเสียงลดเสียงได้ หน้าจอเครื่องเล่นขนาด เจ็ด นิ้ว ระบบ touch screen รองรับกล้องถอยแอร์เป็นแบบแอร์ manual ปรับระดับได้ สี่ speed มีช่องชาร์จ power outlet หัวเกียร์เป็นแบบธรรมดาตามสไตล์ของ Revo มีปุ่ม power mode eco mode แผงคอนโซลด้านบนเป็นสีดำมีแอร์แบ็กซ้ายขวา มีที่เก็บแว่นตา กระจกปรับแสงด้วยมือหมุนนะครับ โดยรวมแล้ว Toyota Revo คันนี้ผมว่าก็ยังตอบโจทย์อยู่นะครับสำหรับรถปี สิบเจ็ด ภายในยังสวยงามเหมือนรถออกห้างป้ายแดง ส่วนเบาะแคปตึงๆอยู่เลยครับ เหมือนไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับสำหรับ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ E Prerunner Plus คันนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับว่ายังสวยงามเดิมขนาดไหน เริ่มจากหัวน็อตยังไม่มีการสะเทือนรูยังกลมคมกริบเหมือนเดิมนะครับโลโก้โตโยต้าตรงฝากระโปรงหน้ายังคงเดิมรอยตะเข็บเดินตรงสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับข้อสำคัญเพจยังไม่มีการขยับไม่มีการสะเทือน หัวน็อตซ้ายขวายังสวยงาม คานฝั่งซ้ายคานฝั่งขวาสวยงาม มองดูแล้วไม่ต่างจากออกห้างป้ายแดงนะครับถึงแม้จะปี สิบเจ็ด เรามาดูค่าตัวของ Revo คันนี้นะครับ สำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ประหยัดไปถึง สองแสนหกหมื่น บาท และรถ Revo คันนี้ผ่อน แปดพัน บาทตลอดสัญญา รถของอารยะยนตกิจทุกคัน ผ่านการตรวจสภาพจากบริษัทชั้นนำของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นกูเลมอน รถโดนใจ การันตีได้เลยครับว่ารถของเราสวยงาม รถของอารยะยนตกิจทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอใหม่ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถคันนี้เป็นเจ้าของสามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ เรามีแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากให้ผมมารีวิวรถคันไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ อารยะยนตกิจสินค้าคุณภาพหัวใจบริการ